สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาส่งมอบในส่วนของ Nissan Leaf นะครับซึ่งถือว่าเป็นรถไฟฟ้านะครับที่กำลังอยู่ในกระแสปัจจุบันนะครับ ซึ่งรถ EV ตอนนี้กระแสกำลังมาแรงมากๆนะครับ ซึ่ง Nissan Leaf เป็นรถที่ เป็นรุ่นแรกของโลกนะครับที่มีการนำรถไฟฟ้านะครับมาทำตลาด จำหน่ายนะครับเป็นรุ่นแรกของโลกเลยนะครับ แล้วก็ปัจจุบันรถรุ่นนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นรถที่มียอดขายเป็นอันดับต้นๆของโลกด้วยในหมวดหมู่ของรถ EV หรือรถไฟฟ้านั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ถือว่าเราได้รับความเมตตานะครับ จากคุณนพวรรณและคุณอนันต์นะครับที่ได้มากนะครับผมก็ตอนนี้นะครับแต่ละ dealer ทั่วประเทศเนี่ยก็กำลังมีราคาพิเศษนะครับ ให้เราเนี่ยสามารถจับต้องได้ง่ายด้วยนะครับผม ก็บรรยากาศในช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงของการส่งมอบรถนะครับ ก็มีการ ชี้แจงอธิบายนะครับ ในส่วนของการใช้งานรถให้กับลูกค้านะครับ ว่ามีการใช้งานอย่างไรบ้างนะครับ หลายๆ คนอาจจะสงสัยเนาะว่าปัจจุบันนี้นะครับว่ามีรถนะครับหลายๆรุ่น EV นะครับ แล้วก็มีราคาที่ น่าใช้มากมายเลยทีเดียวนะครับ แต่ทำไมนะครับ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ ยังคงถามถึงนะครับ แล้วก็สอบถามถึง Nissan Leaf เข้ามานะครับ ก็ต้องบอกตรงนี้เลยนะครับว่าหลาย ๆ ท่านนะครับ ต้องการในเรื่องของคุณภาพนะครับ ความเสถียรนะครับ แล้วก็ความไว้ใจได้นะครับ แล้วก็ศูนย์บริการด้วยนะครับ ซึ่งก็ถือว่า Nissan Leaf ก็ตอบโจทย์นะครับผม ครับ ก็ตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็ถือว่าในส่วนของจุดชาร์จเนี่ยนะครับ ก็มีเยอะขึ้นมากนะครับ และก็มีคำถามหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็มีความสงสัยกันเข้ามาเหมือนกันนะครับ ว่าเอ๊ะแล้วชาร์จไฟบ้านได้ไหมนะครับ สามารถชาร์จไฟบ้านปกติที่เป็นไฟ 2 เฟสได้นะครับ ซึ่งจะใช้เวลา 12 ชั่วโมงนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ทางนิสสันของเราเนี่ยก็ได้แถม Wall Box ซึ่งเป็น Quick Charge ให้นะครับ ซึ่งจะใช้เวลาในการชาร์จทั้งสิ้น 6 ชั่วโมงด้วยกันนะครับ ในระหว่างที่ลูกค้ารับรถไปนะครับ รอการติดตั้ง Wall Box ก็สามารถที่จะ สามารถชาร์จไฟบ้านปกติได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้ เป็นบรรยากาศของการส่งมอบนะครับ
นะครับ ถ้าไฟสีเขียวตรงนี้ขึ้นนะครับ แสดงว่ารถพร้อมการใช้งานแล้ว นะครับ ระยะทางนะครับ 100 กิโล 242
อ๋อได้นี่ได้100%แล้วนะ
ใช่ครับ ทุกครั้งนะครับ ถ้าเราจะดับไฟนะครับดับรถจะต้องมีไฟสีเขียว
แล้วรถเอากดตัวนี้
บางที ใช่ครับ
กดดับ
ครับตอนนี้นะครับทางที่ปรึกษาการขายของเราก็ได้แนะนำการใช้งานนะครับให้กับ ลูกค้านะครับ ซึ่งก็คือคุณอนันต์นะครับที่ได้ ไว้ใจนะครับใช้บริการ Nissan Leaf ในเรื่องของระบบความปลอดภัยของเขาก็จัดเต็มนะครับมีทั้งกล้อง Around View Monitor นะครับระบบเตือนก่อนการชนระบบเบรกฉุกเฉิน นะครับผมระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะครับแล้วก็รวมถึงระบบป้องกันการลื่นไถลนะครับ ซึ่งถือว่า ออปชันของเขาเนี่ยนะครับคุ้มค่ามากๆนะครับ ถุงลมนิรภัยมีถึง6จุดด้วยกันนะครับ
เดี๋ยวให้ส้มปล่อยโทรหา
ครับก็ เดี๋ยวตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของลูกค้าจะขับรถออกนะครับเพราะว่าลูกค้าได้เลิก 10:49 นะครับ
ครับตอนนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีแล้วนะครับลูกค้าก็ได้ขับรถออกจากห้องส่งมอบนะครับผม
Nissan Leaf รถไฟฟ้า 100% นะครับชาร์จเต็มนะครับวิ่งได้311 กิโลเมตร ก็สำหรับสถานีชาร์จนะครับพี่เจมส์ ตอนนี้เรามี สถานีชาร์จทั้งหมดนะครับ อยู่ 244 แห่ง นะครับจะเป็นแบบ
ครับ
ธรรมดา นะครับอยู่ 104 แห่งนะครับชาร์จเร็วนะครับอยู่ที่
ครับ
144 แห่ง
ครับ
นะครับก็ สามารถเข้าไปดู จุดชาร์จได้ที่เว็บนิสสันได้เลย นะครับ
ครับซึ่งท่านก็สามารถที่จะ ท่านไหนที่ออก Nissan Leaf ไปแล้วนะครับก็สามารถที่จะ ชาร์จนะครับฟรี การนิสสันนะครับซึ่งเวลาที่ท่านซื้อไปนะครับท่านก็จะได้รับการ์ดในการชาร์จไฟที่ศูนย์บริการฟรีอีกด้วยนะครับ
อันนี้ผมไม่รู้ว่าไอ้ดับรถหรือยัง ยังไม่ดับ มันเงียบนะครับบางทีเราลืมว่าเราไม่ได้ดับ บางทีอะเราลืม ก็มันเงียบอันนี้เป็นเสียงเกียร์ถอยหลัง นะครับจะเตือนว่า เรากำลังจะถอย นะครับ ลมยางนะครับก็ ครับหน้า36หลัง35ครับ
ครับเมื่อกี้ก็
36 35 ดีกว่าเพราะว่าข้างหน้ามันหนัก
ได้เลิกในการส่งมอบนะครับ
นะครับพอมันหนักยางอ่ะมันจะเป็นแบนๆเพราะว่าตัวมอเตอร์ตัวอะไรเงี้ยข้างหน้าหมดเลย
ช่วงนี้ก็ หลังจากนะครับได้เลิกในการขยับรถออกจากห้องส่งมอบแล้วนะครับก็เราก็มาอธิบายในส่วนของการใช้งานต่อ
นะ
นะครับ
32 32อ่ะมันจะเป็นแม็ก14แม็กคอ14 65นะอันเนี้ยคอมันใหญ่ขึ้น
36 3
คอมันใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็หน้ายางมันกว้างขึ้นมันเลยต้องใจล้มเยอะกว่า32โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ ครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาคุยกับ คุณลูกค้านะครับที่ออก Nissan Leaf นะครับรถพลังงานไฟฟ้า 100% นะครับไปว่าทำไมเขาถึงเลือกเป็นรถไฟฟ้านะครับและทำไม ถึงเลือกเป็น Nissan Leaf นะครับสวัสดีครับพี่อนันต์นะครับ ทำไมพี่ถึงเลือกตัว Nissan Leaf ครับ
ตอนนี้สภาวะน้ำมันนะครับซึ่งมัน จะขึ้นเรื่อยๆนะครับมันทำให้
ครับ
ลำบากใจในการ หาเติมน้ำมัน
ใช้รถน้ำมันใช่ไหมฮะ
นะครับ ครับ และทีนี้เรามาใช้รถไฟฟ้าก็อย่างน้อยก็ใช้มันก็เป็นการลดภาวะโลกร้อนด้วยนะครับ
อืม
สิ่งแวดล้อม
ครับ
ดีขึ้นนะครับ
แล้วทำไมพี่อนันต์ถึงเลือกมาเป็นตัวของ Nissan Leaf ครับผม
อย่างน้อย Nissan Leaf ก็ออกรถไฟฟ้ามาเป็นเวลานานนะครับ จุดบกพร่องทั้งหลายที่มันเป็นจุดอ่อนของรถไฟฟ้าคงจะได้รับการปรับปรุงนะครับแล้วก็อีกอย่างรถ Nissan Leaf เป็นรถนำเข้านะครับซึ่งคุณภาพคิดว่าคงจะดีกว่ารถ ทั่วไปนะครับ
ครับนะครับนี่ก็เป็นเสียงนะครับของคุณลูกค้าที่เลือกใช้ตัวผลิตภัณฑ์ของนิสสันนะครับก็ขอให้พี่อนันต์นะครับแล้วก็พี่อรพันธ์ใช่ไหมครับนพวรรณนะครับ ขับขี่ปลอดภัยนะครับตลอดการใช้งานนะครับแล้วก็ เฮงๆรวยๆนะครับตลอดทุกปีทั้งปีนะครับผมก็ ครับก็ขอบคุณนะครับที่ออก Nissan Leaf กับ ที่นิสสันแองเจิลเวย์นะครับผม
ต้องเดียว
ทำเลย
นั่นยังไงผมรถไฟฟ้าผมโทรหาเนี่ย
เฟรมอู้อย่างนั้นเลยนะ
แต่โบนัสก็ต้องโทรหาเรื่อยๆแหละ
ครับ <laughs> ก
โทรหาไปเดี๋ยวเข้าบ้านจะเอาไม้เนี่ย็
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศสดๆนะครับ
เดี๋ยวถ้าไปถึงบ้านแล้วจะโทรหา
ครับก็เป็นบรรยากาศเนาะซื้อไปแล้วนะครับที่ปรึกษาการขายก็ยังติดตามดูแลอยู่เช่นเคยนะครับ
ใช่ครับเราพร้อม บริการถึงบ้านนะครับถ้ามีปัญหาอะไรก็โทรหาได้เลยนะครับ
ค่ะเป็นลูกค้าเก่าแก่
ก็ เป็นลูกค้าเก่าด้วยนะครับ
ครับผม ใช้แล้วเฮงใช้แล้วรวยนะครับ
โอเคค่ะ
ครับผม ครับขอบพระคุณนะครับ
โอเคครับก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ยังสนใจรถยนต์ไฟฟ้าของเรานะครับ Nissan Leaf ของเรายังมีในสต็อกนะครับสามารถสั่งได้
ครับ
นะครับ
ใช่
แล้วก็
นะครับ
ปลายปีใช่ไหมครับพี่
ครับ
เราแว่วๆมาเนาะ ว่าจะมีไฟฟ้าเข้ามาอีก
อ่านะครับตอนนี้นโยบายของนิสสันก็ค่อนข้างชัดเจนในเรื่องของการพัฒนารถไฟฟ้านะครับ
ตัวหนึ่งใช่ไหมครับ ใช่ครับ
รอติดตามข่าวดีกันได้นะครับ
ใช่ครับแต่ก็เราก็ยังมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็น e-power
ครับ
ที่จะปรับโฉม แว่วๆมานะครับประมาณเดือนหน้าใช่ไหมครับพี่
ครับแล้วก็จะมีการพัฒนาอุปกรณ์ต่างๆใหม่ให้เรียกว่ามีประสิทธิภาพเยอะขึ้น
ใช่ครับแรงม้าและแรงบิดอันนี้ได้ยินมาคร่าวๆนะครับว่าเขาจะเพิ่มแรงม้าและแรงบิดขึ้น
เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ
ต้องรอติดตามนะครับว่าเดือนหน้า Nissan Kicks ของเราจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับแล้วก็ฝากตัว Nissan Leaf ด้วยนะครับตอนนี้ส่วนลดสูงสุดเท่าไหร่ครับพี่
ครับ ถึง700,000 บาทนะครับ
700,000 บาทนะครับแถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง
ใช่ ใช่แล้วนะครับ
นะครับ โอ้โห
ได้ wall box ไปใช้ที่บ้านด้วยนะครับ
ใช่ครับโอ้ถือว่า เดินทางไปไหนก็ไม่ต้องกังวลเรื่องเติมน้ำมัน
ครับ
ได้ไหมครับอย่างลูกค้าท่านเมื่อกี้เขาบอกผมว่าเดินทางต่างจังหวัดแต่ละทีอะน้ำมัน 2-3 พัน
อื
นะครับ
ม
พอเป็นรถไฟฟ้า จะลดภาระค่าใช้จ่าย
ครับ
ลงได้เยอะพอสมควร
โอ้ตอนนี้ประมาณ4-5 เท่าแล้วนะครับที่ประหยัดกว่าน้ำมันมากๆนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ ครับแล้วก็ วันนี้ก็ผมและพี่เจมส์นะครับขออนุญาตจบการไลฟ์นะครับของวันนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับไลฟ์หน้านะครับแล้วก็ขออย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามเพจของ
ครับ ครับ
Nissan Angel Way ด้วยนะครับ
อ่า
วันนี้พวกผมสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ